มีกับเขาด้วยเหรอ
เห็ดชนิดนี้ เห็ดไข่
เห็ด เห็ดไข่ ใช่ใช่ไม่ค่อยเห็น
โอ้อย่ามาเด้อ
เร็ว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 
ข่อยขี้อยู่ข่อยขี้อยู่ ข่อยขี้อยู่
ปึ๊บ
อุ้ยเบิ่งขาไหม มันน่ะ
อืม
ป๊าดเบิ่งขาไหม
ขาอ้วนตุ๊ปุ๊อยู่ เนาะมือขา
อืม ดอกเน่นแข็งแข็ง
แน่นเลย เห็น
ป๊าดพี่น้องมึง
อ่า อืม
ดอกงามงาม
อืม
สวยสวยคุณนะ
สวัสดีครับขอบผมบ่าวเคสาวติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง
สวัสดีเช้าวัน ที่สี่เมษา พากันมาเลาะป่าเลาะดงหาเห็ดอีกแล้วนี่ อยู่ พิกัดหรือว่าหมายบ้านหนองดู อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม ป่าบ้านหนองดู
สองดอกสองดอก
เห็ดเริ่มออก เมื่อวานเขามา วันนี้เขาก็มาอีกเพราะเห็นดอกน้อยๆอยู่
เห็ดหลากหลายด้วยจ้ะเมื่อวานได้ทั้งเห็ดละโงกเห็ดผึ้งเห็ดก่อนะบอกเคนเนาะ
สารพัดเห็ด
เบิดกระดอกสองดอกนี่ดอก ใต้ต้นหมักยางแต่เน่าเบิดจ้ะ
มันบ่หล่น มันสูง
มัน มันหล่นลงมามันก็เน่า สองดอก
สองดอกแหกมัน
เฮ้ยนี่นี่นี่
นั่นดิ
นึกว่าหมักยาง
นั่นแหละ
นี่ดิ
เหมือนเหมือน
นี่แล้วเห็ดผึ้งด้วยกัน นี่ โอ้ยสามดอกแล้ว
นี่ดิดอกยางเลย
มันหล่นลงมาแล้วมันเน่าเลย
นี่
มันสูงแฮงแบบนี้เนาะ
มันสูงเฮ มักย่าง
ผลไม้ป่าเด้อจ้ะ
หอมหอม
พี่น้องบางคนคอมเมนต์เมื่อวานกับโบจักได้บอกทีนี้
นะฮะ
มันคือลูกอะไรถามสติ๊กไล่หลาย
ยาง เราคิดสติ๊กหาของหูจักนี่แหละ
<laughs> ไปจักนำพี่น้อง เอฟ ซี นี่ล่ะไปเราหาเฮ็ดกันต่อ
เจอหมู่แรกแล้ว
บอกเคนระวังระวังบอกเคนมันตีนนั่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 น
อืมดูดิ
มันเจียบเอา
นี่ ตัวน้อย นั่นดิ
นี่ดิสติ๊กนึกว่าอีหยังฉันดอกเขี่ยเบิ่ง
หมูนี่ อืม
นี่ดิดิดิ
เห็ดผึ้งข้าวก่ำเหรอพี่นะ
อุ้ย อุ้ยนี่นี่นี่บอกพี่โอ้ยต้อง
พ่ออยู่
ค่อยๆเปิดนี่ดินี่ดิ อืม เต็มเลย
ดอกอันนี้ก็ได้
มามาเก็บก่อนเก็บแล้วก็ค่อยเปิดไป
อืมที่เหยียบบ่เห็น ปาดช่อนี่
ป๊าดพี่น้องมึงไหม อืมอืม สติ๊กเขี่ยเด้อนี่ตอนแรกค่ะสติ๊กนึกว่าไม่หยังปาดแบบนี้เลยอุ้ยเป็นช่อเลย มานี่มานี่ ค่อยไปหาบอกเคนดิ ดิ นี่แบบนี้
ผึ้งข้าวก่ำ
บุกล้าย่างเลยเดี๋ยวต้องเปิดก่อน ดิ สามดอก
ดอกนึง
นี่นี่นี่โอ้ยแบบนี้ อืม ดอกพอดีแซ่บเลยจ้ะ ใส่บะเคนเห็นอยู่ใส่
เห็นดอกใหญ่ก็คือเห็นดอกใหญ่ นี่เลย ดอกใหญ่
เห็นละ อืม
อืมเจอเป็นหมู่เลย
โอ้โหเราเปิดกันมาดิ มันจะเปิดมันจะเจอด้วยนี่
หาเบิ่งดิ
เจอหมูเพื่อนแล้วจ้านะ
ดอกอ้วน
ปาดเอาเลยเนาะ ดิ หนึ่งดอก นี่เราเอาอยู่นี่เนาะ
อืม
เห็นแต่ขา เอาพี่เอาพี่
อืมหมู่นี่สวยขนาด
ก็เริ่มใหญ่เพื่อก็จะเป็นแบบนี้
อืม
ดอกงามงามอยากได้รุ่นนี้เลยเขาเลือกได้
<laughs>
<laughs> แต่ถ้าเจอน้อยๆแบบนี้เขาก็ต้องเอา ถ้าเขาเอาหมูก็เอาดิ
ดี ผมไปได้น้อยแห้งนะพอดีสวย
นี่
อืมเจอดอกนี่โอเค อืม ดอกพอดีสวยเลย สาวติ๊กหาอยู่ข้างบนพวกครับ โอ้ยสาวติ๊กเจอหมูนี่
สวยมาก
เจอแต่ดอกสวยๆแท้ อือ
สวยสวยคุณนะ สี่ห้าหกดอกเป็นแง่อยู่ นี่ เห็ดกำลังสิออกนี่เนาะบอกเคนเนาะ
นี่
โอ้
เริ่มออก
หมูนี่ได้บักหลายแล้วจ้ะ
นี่
มันหักดอกตะมุตะมินี่ดิ
ดอกพอดีครับ ยังหาไปทั่วอยู่
เสียแล้วก็ถมไว้แบบนี้
ดอกนี้ก็สวย เห็ดผึ้ง บานแล้ว
สวยงามมาก
ป๊าด มีกับเขาด้วยเหรอ
เห็ดชนิดนี้ เห็ดไข่
เห็ด เห็ดไข่ แค่ที่ไม่ค่อยเห็น
เออ
ของแท้เขียวยนวล
อืมเด็
หอมกรุ๊บขาบ้าไง
ดอกใหญ่มากผู้ ใหญ่กว่าทุกดอกในตะกร้าเขาเลยแบบนี้ ปึ๊บ
หรือว่ายาพระดอกอีหลีมันสิหลายแต่ติ๊ก
เนาะ มีดอกเดียวอีหลีนี่
เนาะ
อืม
เห็ดตะไคร้
มีหอดพอดีเด้เห็นเห็ดอันนี้ละ
อืมตะกี้เก็บเป็นตะกร้าก็มอง
อืม
บ้านเราหากินยาก
หากินยากบ้านสติ๊ก
เฉพาะบ้านสติ๊กเด้อ ไม่ค่อยเห็น
เห็ดไข่นี่ค่ะ
เห็ดผึ้งเห็ดละโงกพอได้กิน ไปสำรวจกันต่อเผื่อเจอหมู่ใหญ่เพื่อน หอยเพื่อนเขี่ยไว้ เจอเห็ดผึ้งดอกตะมุตะมิอีกแล้ว นี่ ขาเหลืองๆ โอเคเจออีกดอกอีกละ บอกไกลกันมากนี่โอ้ดอกนี้ ใหญ่กว่าดอกเมื่อกี้นี้ เจอมาสองดอก
เห็ดไข่ติ๊กสามดอก
อ่า
สีแดงๆเลย
อืม หนึ่งดอกแดงๆ
มันบานเลยเด้
เห็นชัดเลย
อืมเด็ เทียบ
อืม
คนละชนิดกันเลย
<laughs>
คนละสีกันเลย
อันนี้ได้หลายได้เดินแป๊บเดียวนึง กลมกลืนกับใบไม้เลย
อืม
อืม
ถ้าบ่สังเกตใบไม้เงือง ขึ้นก็ นึกว่าบ่แม่นพุ่นแหละ
อืมดอก สีแดงเลย สีเหมือนเหมือนกับใบตองแห้งอยู่แล้ว
<laughs>
สีเดียวกันเลย
เกือบเหยียบวะย่างมานี่
อืม สังเกตโอ้ยต้องสังเกตดีๆอีดี
ย่างมานี่เกือบเหยียบอีกก้าวเดียว
<laughs> อืมเจอแล้ว มันเต็มป่าเลยปะนี่ โอ้เดินอยู่ทางเขา
มี เอฟ ซี บอกเคยสติ๊กอยู่
<laughs> เอฟ ซี รายงานตัวหน่อยเด้อ เห็ดผึ้งขาลาย นี่ดิ
นี่ดิ
ดอกไง
ดอกน้อยพร้อมพี่
นี่ก็
อันนี้ โอ้ แปด
<laughs> นี่โอ้ยเนาะ ดอกน้อยๆสวยๆนี่
เด็
ขายาวๆ
บางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้งหวายมันจะมีรสชาติขมนิดๆเห็ดผึ้งอันนี้
อืม ดีแซ่บ
คนหลายก็บ่ใช่ว่าสิเห็นทุกคนนะ
นี่
มันรอดหูรอดตาเพิ่นนั่นแหละ
ข้าวเดินด้วยแสดงก็ได้
มันไขมันมันแล้ว
ชื่อเห็ด ดังหมู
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 โอ้ดอกพอดีแซ่บนี่ถ้าเพิ่นมีอันนี้นี่มันแซ่บถ้าน้อยแหงบ่มีนี่กะ
อืม กึบกึบ
นะเพิ่นว่าก้อยสดๆแต่แซ่บ
อืม นี่ดินี่ดิ
เออเห็นดิ มันออกตามราก รากไม้
นี่ดิโอ้ย อย่างเงี้ย
มันจะเคี้ยวกรึบๆรสชาติมันบ่มีหยังจืดๆแต่ว่าแกงใส่เครื่องแล้วมันนัว
วุ้น มา
แต่ถ้าถามว่ากินอันนั้นเปล่าๆค่ะจืดเนาะ
เหมือนวุ้นบ่ใส่น้ำตาลหั่นแหละ
<laughs>
กึบนึบคือกันหั่นน่ะ
เจออีกหนึ่งชนิดเห็ดผึ้ง
นี่ดิ
โอ้ขอบขนาดค่ะ
ช็อกโกแลตเลย
<laughs> หรือว่าเห็ดผึ้งช็อกโกแลต แต่รสชาติออกขมเหมือนช็อกโกแลตอีกบ่
หลาย หลายอยู่บ่
แต่หอยเขี่ยจ้า
เจออีกดอกหนึ่งแล้วว้ายดอกนี้ กำลังบานเลย เอ๊ะ เอามา
มันคือเขี่ยโคตรเนาะ
บ้าง เฮ้ยเพิ่นได้เฮ็ดอันนี้หรอมั้ง
น่ะ โอ้ยบ่ต้องเขี่ยเห็ดอันนี้ค่ะ มัน
โอ้
คุณนายเห็นชัดมาก
มันจะเจออย่างน้อยฮะ
อ๋อ
เจออีกแล้ว ยังได้ไปไหนเลย ประมาณน้อยเดียว นะ ขาก็ยาวยาว
แม่นบ่นะ
นั่นแหละครับที่
เฮ้ยถูก
ไม่พึ่งหยังไม่พึ่งทองแดงแบบอ่ะ
จักมัน เข่าแล้ว มันออกเป็นหมู่ด้วยเห็ดอันนี้นะ
นี่
หมูใหญ่ด้วยนี่
หมูใหญ่หนึ่งจากห้อย
ขาก็กดเลย
หนึ่งจากห้อยเขี่ยนี่ อันนี้เหลือเพิ่นเขี่ยแล้วแหละ อืมเห็ดผึ้งขาว ขาวขาว
เมื่อวานก็ได้ไปแง่งนึงแบบนี้
ดอกตะมุตะมิอีกแล้วนะ
น้ำใส่ติ๊กกระดอกนึงเพื่อ
อืม โอ้ยเป็นดอกใหญ่แท้
ฮะ
ดอกใหญ่
เออเดี๋ยว
ดอกน้อยอันนี้
เดี๋ยว ดอกซ้ำนี่แหละพอดีแซ่บ ใหญ่ๆแห้งหลาย
อืม ดีแกงหวานเนาะ
โอ้ขึ้นตะกร้าเลยเด้อมือนี่เด้อ ได้หลายเด้อ
เจออีกแล้ว อ่ะเห็ดผึ้งขาว คือสีบ่เข้มปานใดสีจืดๆได้เห็นได้สติ๊กของคนต้นไม้ฮะ
สองเลยจ้า สองดอก
อ๋ออ๋อ นี่นะ นี่
สวยมาก นี่
โอ้ยที่นี่ดอกนึง
เออ
เหลืองเหลือง อึ๊บ
ดูนี่หน่อย เฮ็ดหยังอะไร
อ่า คืออยู่เป็นจุ่มเป็นเจี้ยเลยแท้
โอเค เออถ่ายพี่น้องเบิ่งดูค่ะ
ไป
นั่นเด็กเฮ็ดหยัง เฮ็ดหมวยคือว่าครับ
ที่ไหน
ใช่ไหมแต่เราบ่เคยกินแบบถ่ายพี่น้องเบิ่งที่ค่ะ
นี่คือเห็ดปวกกับโมเมนต์มา
เออที่พี่น้องว่ามันคือเฮ็ดปวก
มา นี่ดิ
เฮ็ดหมวย เฮ็ดหมวยโอ้ย
เห็ดม้วยเห็ดม้วย
เป็นหมู่เลยสิดิ
มีม้วยใหญ่กับม้วยน้อยพี่น้องวะ บางคนก็กิน
บัดนี้
แซ่บ
พี่พี่เป็นทางนะพี่
นี่ดิ นี่เด็เป็นแถวอยู่นี่สติ
อืม แต่บอกเพียงใส่ตู้ของบ่เคยกินบ่กล้า
อืม นี่ดิ นี่ดิ
ไม่รู้อีกว่าหมวยน้อยหรือหมวยใหญ่บัดนี้
นั่นแหละนี่ดิ มันเป็นแบบเนี้ย
ถ้าเฮ็ดปวก
คล้ายเห็ดปวก
แต่พี่น้องว่ามันแซ่บได้ถ้าผู้ใดหูจักกินค่ะเอาไปหนึ่งบ่เค็มหวานแซ่บ
นั่นแหละ
แต่เราบ่เคย
มีคนพากินก่อน ถ้าเอาไปเอ็ดกินเองอ่ะยังยังบอกกล้า เจออีกแล้วดอกเหลืองเหลือง นี่ ตะมุตะมิ คือเก่า ได้น้องรถมาได้ เจ้าจะเห็นฮะเอาเฮ็ด จะจอด
เตรียมทางไว้ดิ เขาก็ว่าค่อยค่อยขี้อยู่อย่ามาอย่ามาค่อยขี้อยู่ อ่า
อันนี้เจ้าออกแล้ว
ค่อยขี้อยู่ค่อยขี้อยู่
ได้บ่ พอได้แกงถามไผ่ก็ ตอบอยู่คมเดียว
ตัว อาที
ถ้าถามว่าได้หน่อยได้หลายพอได้แกงกับได้อยู่คำตอบ
นี่มันบอกคิดนะ
คำตอบเซียนเฮ็ดเด้อคนที่ตอบท่านนี่แหละ
พอได้แกงคืออะไร
นั่นแหละ
ได้หลายบ่หรือได้ มันคือตอบบ่ตรงได้พี่น้องอาจสิบ่ได้เลยแต่เฮาต้องเว้าพอได้แกง
นั่นแหละ เนี่ย
อาจสิเว้าบ่ได้อายเพิ่นหั้นนะ
อ่ะ นั่นแหละ ได้สองดอกก็ว่าพอได้แกงใส่น้ำหลายๆห้อยเขี่ยหลายสติ๊กแสดงว่ามีเนี่ยมันออก
หรือบางทีกะ ฮะ
คนบ่ค่อยเข้าเนี่ยห้อยเขี่ยเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่น้ำโคลน
เนาะ หรือบางทีก็ได้หลายขนาดแต่ตัวหมูย่านหมูมา
<laughs>
อ่าเป็นไปได้หมด
เป็นไปได้เบิด
อุ้ย
ป๊าดมีดังหูยดังหูยเลยแท้
อุ้ย อุ้ยนี่ดินี่ดิ
อืมนี่ดิ
นี่ดิโอ้ยพี่น้องยังอยู่แคมทางอยู่
เออเรียนค่ะ
อย่ามาเด้ออย่ามาเด้อ
เร็ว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 
ค่อยขี่อยู่ค่อยขี่อยู่ ค่อยขี่อยู่
ปึ๊บ
อุ้ยเบิ่งขาไหม
อืม
คุณน่ะ อุ้ยพี่วิกยัง
อืมดอกนี้เป็นอันนั้นแหละ
พี่กันยังพี่กันยัง แห้งแล้วบอก
แห้งแล้ว
เอาโละกันเลย เอาไว้กระบอกใหญ่เลยนี่ดิ
สองดอก
ปากพุ่นก็มี อย่ามาเด้ออย่ามาเด้อ รถพวมมารถไถ <laughs> เอาเหรียญว่าหัวได้พี่น้อง
อัน อันนี้เห็นหอยเพิ่นเขี่ยเก่าด้วยนี่เพิ่นได้ไปชุดหนึ่งแล้วด้วยนี่เนาะ นี่ดิสติ๊ก
ว้าวดี โอ้
ดอกตูมดอกบาน
สวยมาก
ดอกตูมมันสีเข้มเนาะ ดอกบานออกแดงๆแล้ว พันธุ์เดียวกันแม่นแบบนี้
พันเดียวพันเดียวกัน ป๊าดมึงขาไหม
อ่าอ้วนตุ๊ปุ๊อยู่
เด็ก
อืม
พันเดียวกันบอกโอ้ยคนละพัน
นั่นคนละพันคนละสี ออกปนกันเลย
รถมารถมา
เล็ดมาลี่ก่อน
อย่าปากอย่าปาก
ให้เดินเข้าไปข้างในนี้สักหน่อย ป่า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 รู้แหละข้าเจ้าเห็นรถเขาจอดพอแห้งแล้วแหละ
ไปไป
รถจอดอยู่ข้างทางไป
หาอีกหาอีก
เข้าไปข้างในนี้ เจออีกแล้ว
เป็นหมู่เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน
นี่ นี่สีขาว นี่ดิ ดอกตะมุตะมิดอกแดงๆก็มีพอ
หมู่เดียวกันคือหลายสีแหละมา
หลายสี
อืม
เป็นแถวมาเลย ดอกมือขา
อืม ดอกเด่นแข็งแข็ง
แน่นเลย ขาอุปวบ
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง
ไผเหยียบ
ไม่รู้ เดินไปไก่เลย
บ่แม่นบ่คืนเหยียบเนาะ
นี่ที่เก่าอยู่แล้วอยู่ฟัง อืม อืม สวย อืม อีกสายพันธุ์นึงนี่อีกเช่นกัน
จากไหนมันมันใหญ่มันใหญ่แล้วมันเป็นสีนี่
หลายสีกันหน่อย
หลายสีขนาด
เห็ดผึ้งหลากสี เป็นตะกร้าเลย เจอดอกนึง สวยๆเลยดิ อืม ดอกน้อยข้างๆน้ำ แยกกันหาสติ๊กอยู่ทางพุ้น อ่า ได้เวลากลับบ้านแล้ว
งามหมดเลย
ผลงาน
เกือบเต็มตะกร้ามือนี่
ดอกพอดีงามน้ำหนาดอกบัวใหญ่ ดอกกระเตากระแตะ
แต่รุ่นนี้ สวยมากว่ะ ไป ติ๊กชอบเฮ็ดอันนี้เลยสีมันสวย
<laughs> อยากหลายอยู่
นี่
เห็ดตะไคร้ดอกนึง
ได้หลายได้หลาย เมื่อกี้นี่เจอ เอฟ ซี พร้อมเพิ่มมาทักทายเนาะ ขอเบิ่งแม่เห็นแต่ในคลิปเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆจากที่เจอและทักทาย
เจอทักทายกันเลย
เพราะว่าบ่าวเคนสติ๊กบ่จักพี่น้องได้เนาะ
แม่นเข้ามาทักทายเฮาโรบ
พี่ แม่น เหมือนว่าโอ้ยเจอกับบ่ทักบ่คุยนำแหน่ห่างหยิ่งเพราะว่า
<laughs> บ่จัก
บ่แม่นหยิ่งได้พี่น้อง
เฮาบ่จัก
เฮาบ่บ่าวเคนสติ๊กบ่จักพี่น้องได้แต่พี่น้องหันเบิ่งคลิปเฮาสิรู้จักเฮาเนาะเข้ามาทักทายจ้า
แม่น ครับผมอันนี้ก็
ไปเมื่อบัดนี้
คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
มาครับ สวัสดีจ้า